เต็มระบบครบทุกขั้นตอนสี เฉดสีแม่นยำด้วยเครื่องวัดสี Spectro นิปปอนคาร์คลับสแกนง่ายแลกของได้จริง การันตีคุณภาพสีพ่นรถยนต์ Nippon Paint สวัสดีครับ ผมภูมินะครับ กรรมการบริหารอู่ Rising Image แล้วก็ Rising Automotive ครับ
แล้วใช้สีพ่นของ Nippon Paint มานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็เราใช้สีของ Nippon Paint มามากกว่า สิบห้า ปีแล้ว
แล้วใช้สินค้าตัวไหนของ Nippon Paint บ้างคะ
เราใช้สินค้าของ Nippon เต็มระบบไม่ว่าจะเป็นสีพื้น เอ็น เอ ซี สองพันสอง Clear เอ็น เอ ซี เก้าพันหก แล้วก็สีจริง เอ็น เอ ซี Primera Master Tint ครับ
เรียกว่าใช้แบบเต็มระบบเลยนะคะ อย่างนี้ช่วยแชร์หน่อยได้ไหมคะว่าเพราะอะไรถึงเลือกใช้สีพ่นรถยนต์ของ Nippon Paint ค่ะ
Nippon Paint เนี่ยมั่นใจได้เรื่องของคุณภาพสีนะครับ เพราะเป็นสีพ่นรถยนต์ โอ อี เอ็ม ที่แบรนด์รถยนต์หลาย ๆ ค่ายเลือกใช้ ตัว Nippon เนี่ยยังมีตัว Spectrophotometer นะครับ เป็นตัวช่วยในการทำงานในการผสมสี นอกจากนี้แล้วราคาของ Nippon เนี่ยถือว่าสมเหตุสมผลมากก็คือตอบโจทย์ทั้งหมดเลย แล้วก็ที่สำคัญ Nippon ยังมีสิทธิพิเศษดี ๆ มากมาย สแกนแลกคะแนน Nippon Car Club ที่ลูกค้าสามารถเอาคะแนนเนี้ยไปแลกของกำนัลต่าง ๆ หรือว่าตั๋วไปเที่ยวต่างประเทศกับ Nippon ได้ด้วยครับ
แล้วข้อดีของเครื่อง Spectro ค่ะที่มาช่วยพี่ๆช่างเนี่ยช่วยเหลือได้ยังไงบ้างอะคะ
หลักการทำงานของ Spectro ก็คือว่าเอาตัวเครื่องเนี่ยไปวัดสีที่ตัวรถนะครับ เครื่องก็จะบอกค่าสีที่ใกล้เคียงที่สุดในการเริ่มต้นก่อนนะครับ ช่างก็จะเอาค่าที่วัดได้เนี่ยเอามาเริ่มผสม พอผสมแล้วออกมาอย่างไร เครื่องก็จะสามารถบอกได้ว่าค่าความต่างระหว่างสีที่ผสมได้กับตัวรถ ก็จะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งที่ช่วยในการตัดสินใจ ให้ช่างสามารถเพิ่มหรือลดได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ลด human error ได้ครับ แล้วก็ที่สำคัญเครื่อง Spectro เนี่ยช่วยได้มากถ้าเป็นเฉดสีใหม่ๆ อย่างเช่นรถ อี วี ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ครับ
เมื่อสักครู่คุณภูมิได้พูดไปแล้วนะคะ ถึง Nippon Car Club อย่างนี้ก็ต้องเป็นสมาชิกอยู่แล้วใช่ไหมคะ อยากจะรู้จังเลยว่าเคยใช้คะแนนของ Nippon Car Club แลกอะไรไปแล้วบ้างไหมคะ
ก่อนหน้านี้เคยแลกเครื่องทำกาแฟ Nespresso ไปแล้ว ปีนี้ก็หวังว่าจะแลกตั๋วไปเที่ยวเวียดนาม
คือยังมีเวลานะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วก็แลกรับตั๋วเพิ่มได้เผื่อจะไปเป็นคู่หรือว่าไปยกครอบครัวก็ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้คุณภูมิค่ะ ช่วยฝากพี่ๆชาวอู่ที่กำลังรับชมคลิปนี้ค่ะ
ก็ผมเชื่อว่าสีของ Nippon Paint นะครับตอบโจทย์อุตสาหกรรมการซ่อมสีในประเทศไทยมากที่สุดนะครับ เรามั่นใจได้เรื่องของคุณภาพ เรื่องของบริการที่สำคัญมั่นใจได้เรื่องของราคาที่สมเหตุสมผลครับ